Encounter คืออะไร
ค่าย Encounter เป็นค่ายที่ทำให้เรารู้จักความรักของพระเจ้ามากขึ้นครับ แล้วก็สัมผัสความรัก ความอุ่นแล้วก็มาเจอเพื่อนๆแล้วก็ทำให้เรารู้จักว่าเราใช้ชีวิตยังไงในทางของพระเยซูครับผม
ค่าย Encounter คือค่ายเรียนรู้จากกับพระเจ้าและการดำเนินชีวิตให้เราดีขึ้น
ค่าย Encounter เป็นค่ายที่จะช่วยเราปลดปล่อยจิตวิญญาณที่เราเคยผูกมัดสิ่งไหนที่เราเคยติดไว้อยู่กับชีวิตเก่าๆ ก็จะช่วยทำให้ชีวิตเราได้รู้จักการเยียวยารักษาของพระเจ้า
ค่ายสัมผัสพระเจ้า ค่ายแห่งประสบการณ์เหนือไม้กางเขนรับความรักของพระเยซูคริสต์
เข้าค่าย Encounter ได้อะไร
เปลี่ยนแปลงชีวิตได้มากว่า ผมหลังจากออกจากค่ายก็เปลี่ยนแปลงตัวเองรักคนอื่นที่เคยมีรู้สึกมันจะหายไปในค่าย
ได้ความรู้มากขึ้นแล้วก็การเรียนรู้และการใช้ชีวิต แล้วก็การดำเนินชีวิตของเรา
ได้การคืนดีกับพ่อ คือพ่อก็คือเหมือนพระเจ้าของเรา เหมือนลูกได้กลับมาคืนดีกับพระเจ้า
ค่ายนี้ทำให้เราได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิต และพบประสบการณ์โดยตรงกับพระเจ้า
ครับค่าย Encounter ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ จากข้างในนะครับสู่ข้างนอกทำให้ชีวิตผมพัฒนาครับและได้รับการปลดปล่อยเปลี่ยนแปลงแก้ไขครับผม
ค่าย Encounter เป็นค่ายที่เราจะสัมผัสความรักของพระบิดา แล้วเราจะพบประสบการณ์บนไม้กางเขนรู้จักพระเยซูมากขึ้น และที่สำคัญที่สุด เราจะรับการปลดปล่อยจากสิ่งที่ผูกมัดในชีวิตของเราทำให้เรามีเสรีภาพ มีชีวิตที่ออกจากความมืดมาสู่ความสว่าง และที่สำคัญที่ชีวิตเราเปลี่ยน ถ้าคุณเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนค่ายนี้เป็นค่ายที่ดีจริงๆนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ค่าย Encounter วันที่ หนึ่งถึงสาม ธันวาคมนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage Pattaya Church อย่าลืมมาสมัครค่ายกันนะครับ